ครับกลับมารับงานต้นปีก็เข้าออกกำลังกายอะไรยังไงบ้าง
ใช่อาการเหรอครับหรือว่าอะไรก็อย่างที่อาการก็อย่างที่เขียนไปนะครับผมได้อ่านนะแต่ว่าก็ อันนั้นเป็นลงย้อนหลังเนาะก็ตอนนี้ก็หายดีแล้วครับแต่ว่าเสียงก็ยังแบบยังเป็นแบบนี้อยู่เหมือนกัน
ตอนที่มันเป็นมันเริ่มจากอะไร
เริ่มจากอะไร ตอนกลับมาจากปีใหม่ครับก็เริ่มแบบ เป็นไข้รู้สึกว่าเป็นไข้แต่ว่าแบบไข้ไม่ได้สูง แล้วก็แบบหายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆแล้วก็ทำงานแล้วก็ พักทำงานพักอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจน พอไปญี่ปุ่นแล้วกลับมาก็ยังไม่หายอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจอ่ะพอหลังจากวันเกิดน้องตัดสินใจอ่ะไปโรงพยาบาลดีกว่าไปแอดมิดดีกว่าว่าไปตรวจว่าเป็นอะไรก็ไม่เจออะไรก็แบบจริงๆเราก็เป็นห่วงว่าแบบกลัวว่าไปติดสายพันธุ์นู่นนี่มาจากที่อื่นอะไรเงี้ยพอก็ตรวจดูก็ไม่เจออะไรเราก็งงว่าเป็นอะไรคือหมอบอกว่าเป็นไซนัสอะไรก็ เชื่อขึ้นไม่เชื่อขึ้นเพราะว่า ไซนัสมันก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้
แล้วพอบอกว่า
เป็นไซนัสก็ยังสรุปเป็นไซนัสครับก็แต่ว่าผมอาจจะแบบปล่อยให้มันหายไปบางอย่าง
คุณหมอบอกแบบระยะเวลาหนึ่งว่าจะหายขาด
โอ้
หรือว่ามัน
หมอ
ต้องเทคยา
บอกว่านานครับก็อาจจะใช้เวลาแล้วก็บางคนอาจจะไม่หายหรือว่าบางคนอาจจะหายภายในอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนได้
ที่บอกว่ามันไม่ได้เป็นโรคประจำตัว
ไม่
แค่มัน อากาศมันทำให้เราเป็นโรค
ผมก็อาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยตั้งแต่กลับมามันก็ได้ข่าว PM เลยเราก็เช็คตลอดว่ามันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยก็พยายามแต่ว่าผมก็ใช้ชีวิตปกตินะก็แบบไปทำงานไปออกกำลังไปดูเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ที่ดูแลตัวเองมากๆแล้วก็ยัง เข้าโรงพยาบาล
แต่ปกติมันเป็นที่ผ่านมา
ถ้าคำผมไม่เคยเลยครับถ้าคำว่าไซนัสนี่คือแบบแทบจะไม่มี
แสดงว่า
หลายอย่างผมเพราะว่าผมเองก็ทำหลายอย่างอย่างที่เราแบบก็เพิ่งไปอเมริกากลับมาไปญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันรวม
แต่ว่านี่คือที่มาขนาดออกกำลังกายแล้ว
ยังเป็นได้
มันรู้สึกยังไงบ้างเป็นที่ไหน
ใช่ผมก็กำลังคิดอยู่กินก็กินดีนอนก็ครบออกกำลังกาย วิตามินก็กิน
ก็คือเป็นเด็กอนามัย
หรือว่ามันเป็นเพราะดวงไม่ดีว่าช่วงนี้
ทำไม แบบนี้ทำให้เชื่อขึ้นไม่เชื่อขึ้นไหมคะที่บอกว่าเชื่อขึ้นไม่เชื่อขึ้นว่าเป็นอะไรนะ
ก็เชื่อขึ้นไม่เชื่อขึ้นเพราะว่าเรื่องอะไรผมทำหลายอย่าง อาจจะไปโดนอะไรมาหลายอย่างแล้วดวงไม่ดีเพราะว่าเมื่อเช้าก็เดินเตะเก้าอี้ออกจากบ้านมาอีกเลย
เราไม่โชว์เราโชว์
ไม่รู้อย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวว่า
ทำไมเราคิดว่ามันรู้สึกว่านี่คือทั้งมวลของ ดวงไม่ดีได้เลยเพราะทุกอย่างมันดีครับ
ใช่ตั้งแต่มีใหม่มาก็รู้สึกว่า เราร่างกายเราสมองเราไม่ใช่เต็มร้อยทำงานไม่เต็มร้อย ก็อาจจะต้องไปทำบุญนิดหน่อย
ที่มา
เดี๋ยวเย็นนี้ไปแล้วเดี๋ยวบินไปละ
กับปีนักษัตริย์เลย
ปีมา
ปีมาเขาไม่ได้อยู่ในเกณฑ์
ใช่ไหมใช่ไหมเออก็งงเหมือนกัน
แต่ว่าทำงานหนัก
อันนี้คือมิวจะบินไปแก้บนเลยไอ้จะไป
เปล่าบิน ไม่มีแผนที่จะไปเชียงใหม่ครับไป ที่สร้างห้องสมุดให้นักเรียนครับ ใช่ใช่ใช่ทำเลยดีแล้ว
ถามที่เราเชื่อตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าจากประสบการณ์กับ30 ปีนี้ก็อาจจะเชื่อนะครับ ได้ก็อาจทำบุญก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใจเราดีขึ้นหรือสบายใจขึ้นมันก็ร่างกายเราดีขึ้นตาม
และตลอดเวลาคุณรู้สึกยังไงบ้างคะนอยแทนเป็นห่วงมากอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อันนี้เขาก็ติดไปแล้วรอบใช่ก็ที่บอกว่าตาแดงเลย น้องก็เป็นพอหลังจากนั้นน้องก็เป็นมาแต่โชคดีที่แบบเราเตรียมตัวก่อนเรามียาที่บ้านเรารู้อะไรเงี้ยพอน้องเป็นผมก็ขับรถไปซื้อยาแล้วก็มาให้น้องก็ตอนนี้ก็น่าจะ ปกติแล้ว
ว่าตาแดงเป็นอาการเริ่มต้นเหรอ
เออผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี่ยน้องก็เพิ่งตาแดงไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเมือกเมือกในตาไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ก็คือไม่บอกการไม่ได้เลยว่าเกิดจากอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้เลย
ผ่านมาดูแลกันยังไงบ้างคะ
โอ้ ก็อย่างที่ทราบกันก็คือแบบออกกำลังกายตลอดตลอดจะมีเลือดกินตลอด
ที่เห็นบ้านที่ดูแล
โอ้ปิดบ้านเลยครับซื้อเครื่องฟอกอากาศครับซื้อเพิ่ม ใช่
ดูแลก็ซื้อเพิ่ม
ใช่ดีแล้วก็ซื้อเพิ่มใช่เหมือนว่ายังไม่พอเพราะว่า เอาจริงๆก็ทุกคนก็คงเห็นปริมาณฝุ่นในปีนี้ผมว่ามันเยอะมากอ่ะเออมันก็เกิดได้หลายสาเหตุครับก็ไปดูวิธีแก้
เดี๋ยวพอเราเปิดร้านทำมาทำเองให้สไตล์ดีมากห้ามออกคุณห้าม
มันก็จะพยายามดูอะเพราะว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอย่างไทยอย่างเงี้ยก็ต้องออก outdoor บ่อยๆถ่ายทำงานก็ต้องออก ทำงานก็ต้องทำเบรกไม่ได้นึกออกไหมมันก็นั่นแหละครับก็ต้องทำให้มันเป็นปกติ ก็ระวังตัวมากขึ้นอย่างที่บอกก็คือเครื่องฟอกอากาศอาจจะช่วยได้อาจจะช่วยได้
ทำอะไร
มีผลกระทบต่องานไหม วันที่เข้าโรงพยาบาลก็ได้ลางานสองงาน ก็แบบไป
cancel คิวเลยเหรอคะ
cancel ไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็ งานแต่งเพื่อนก็ไม่ได้ไปของแพ้วอย่างเงี้ยโอ้เสียดายมากเลยก็อดไป ครับก็ ทำอะไรไม่ได้
ก็แบบของขวัญ
ครับเดี๋ยวส่งเสร็จไปให้ ครับผม
แต่คนที่ไม่เคยป่วยพอได้ป่วยแล้วรู้สึกจิตใจอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะก็ไม่ได้นอยอะไรมาก ก็น่าจะต้อง ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอ่ะ ก็ใส่แมสให้บ่อยขึ้นมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไง พี่หมากพี่หมากเขานี้เลยนะครับ
ครับ
พี่หมากก็มีนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
ตอนนี้นะครับพี่หมากหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
โอเคไหมคะพี่หมากเขาก็มีแล้วนะคะ หนึ่งสอง ค่ะ
ตอนนี้มีคุณเทียนพี่หมากหรือว่าแค่แบบแค่เท้า
ไม่ครับไม่ แค่เสียงไม่เหมือนเดิมตอนนี้
พี่หมากพี่ถ่ายรูปเรา
เอาวันจันทร์นะครับ
ได้ แล้วเรากินข้าวนะ